ลุมกระทืบ มึงอยู่คนเดียว
เฮ้ย เฮ้ยดาบใหญ่เนี่ย โอ้โห
เฮ้ย
กูไปเกิดด้วย
โอ้ยยังโดนกูอีกเหรอ
โอ้ดอกไม้ไกลยังอ่ะ อุ้ยโหดกันยังวะ
กูโหดอะขอโทษนะ มึงมาฆ่าผิดคนแล้วแบบ
หายแล้วถ้ากูเกิดตรงนี้ กูจะโดนลุมกระทืบเลยวะเนี่ย
この薬は効き目があるな。
มาหรอมั้ง
แม่งโดนกูแบบวาร์ปเลยแบบเมื่อกี้